เป็นคู่สามีภรรยาที่ผ่านมรสุมอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยกันมาเยอะมากเลยนะคะสำหรับคู่ของใบเตยอาร์สยามหรือใบเตยสุธีวันกับดีเจแมนพัฒนพล วันนี้อีจันบันเทิงขอย้อนเส้นทางความรักของคู่นี้กันค่ะ จุดเริ่มต้นของความรักของดีเจแมนและใบเตย เกิดจากที่ฝ่ายชายชื่นชอบฝ่ายหญิงมาก่อน ได้กดติดตามอินสตาแกรมของฝ่ายหญิงดีเจแมนตามกดไลค์รูปของใบเตยบ่อยๆ เพราะชื่นชอบสาวเซ็กซี่อยู่แล้ว หลังจากนั้นใบเตยก็ได้ติดต่อให้ดีเจแมนมาเป็นพระเอก เอ็ม วี ให้ งานนี้ดีเจแมนก็รุกหนักเดินหน้าจีบใบเตยจนกระทั่งได้เป็นแฟนกัน ทั้งคู่มี nickname เรียกกันแบบน่ารักน่ารักด้วยนะคะ ใบเตยเรียกดีเจแมนว่าป๊า ส่วนดีเจแมนเรียกใบเตยว่าไตปลาน้อย ระหว่างที่ทั้งคู่คบหากัน ก็มีข่าวหนักๆถาโถมเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพจแอนตี้ใบเตย ข่าวดราม่ากับเปิ้ลไอริน แต่ทั้งคู่ก็จับมือกันแน่นฝ่ามรสุมช่วงนั้นมาได้ แม้ว่าบางช่วงของการคบกัน ก็เคยมีข่าวช่วงที่รักสะดุด ใบเตยขอเลิกกับดีเจแมน แต่สุดท้ายฝ่ายชายก็ตามง้อขอโอกาส และกลับมาคืนดีกันในที่สุด เมื่อความรักสุกงอม ทั้งคู่คบหากันได้ เจ็ด ปี ดีเจแมนตัดสินใจคุกเข่าขอใบเตยแต่งงานในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งคู่จูงมือเข้าประตูวิวาห์ในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บอกเลยว่างานแต่งงานของคู่นี้อลังการงานสร้างไม่แพ้คู่รักดาราคู่อื่นๆ เพราะดีเจแมนทุ่มทุนสร้างด้วยสินสอดมูลค่า สี่สิบห้า ล้านบาท ซึ่งเลขดังกล่าวเป็นเลขที่ทั้งคู่ชื่นชอบ และมีความหมายที่ดี เพราะรวมกันได้เลขเก้าพอดี ทั้งคู่ประคับประคองความรักกันมาได้อย่างดี กระทั่งช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งคู่ออกมาประกาศข่าวดีว่ามีเบบีตัวน้อยในท้อง มีทายาทคนแรกให้กับครอบครัว ท่ามกลางความยินดีของแฟนๆ วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใบเตยได้ให้กำเนิดลูกสาว ตั้งชื่อให้ว่าน้องเวทมนต์ และมีชื่อจริงว่าดั่งต้องมนตรา โดยหลังจากแต่งงาน ทั้งคู่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แต่มาจรดปากกาบนทะเบียนสมรสกันในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และใบเตยก็เปลี่ยนมาใช้นามสกุลกุญชรณอยุธยา ซึ่งเป็นนามสกุลของดีเจแมน แต่สุดท้ายก็เจอดราม่าราชสกุลอีก จนต้องเปลี่ยนมาใช้แค่กุญชรนั่นเองค่ะ ต่อมาใบเตยและดีเจแมนก็เจอมรสุมชีวิตอย่างหนักอีกครั้ง เมื่อมีรายชื่อเข้าไปเกี่ยวข้องกับแชร์ Forex ทรี ดี กระทั่งเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัยการมีคำสั่งฟ้อง ในความผิดฐานกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จ โดยเตรียมตัวส่งยื่นฟ้องต่อศาลอาญา แต่ทางศาลไม่ให้ประกันตัว และนำตัวดีเจแมนเข้าสู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ส่วนใบเตยส่งที่ทัณฑสถานหญิงกลางทันที ต้องยอมรับว่ามรสุมครั้งนี้หนักหน่วงจริงๆ เหมือนฟ้าเปิดให้กับชีวิตใบเตยอีกครั้ง เมื่อเธอได้รับการประกันตัวในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวใบเตยชั่วคราว หลังจำคุกนาน หก เดือน ซึ่งดีเจแมนก็ยังคงไม่ได้รับการประกันตัว โดยใบเตยบอกว่าทั้งคู่ให้กำลังใจกันและกันเสมอ ในส่วนของใบเตยก็ขอทำหน้าที่คุณแม่ดูแลลูกอย่างเต็มที่ และล่าสุดมีข่าวลือข่าวเมาส์ออกมาว่าใบเตยและดีเจแมนหย่ากันแล้ว และเตรียมไปแต่งงานใหม่กับฟิล์มรัฐภูมิ ซึ่งต่อมาฟิล์มก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวว่าไม่เป็นความจริง แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ของใบเตยและดีเจแมนนั้น ใบเตยยังไม่ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้แต่อย่างใด ทางด้านคุณแม่ป๋องพิมพ์แขก็ออกมายืนยันว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังดี และใบเตยก็ยังไปเยี่ยมดีเจแมนอยู่เป็นปกติเหนือสิ่งอื่นใดยังไงคงต้องรอเจ้าตัวพร้อม และออกมาพูดเรื่องข่าวที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองดีกว่าค่ะ